เรื่องธุรกิจบางทีมันไม่จำเป็นจริงๆหรอก
ไม่ใช่
ถ้าฝั่งนี้มันตรงข้ามเลยนะพี่
มันตรงข้ามฮะการจริงๆแล้วถ้าคุณบอกว่าคุณอยากใช้สินค้าอย่างเดียวคุณจะเป็นคนที่เราบอกได้เลยว่าคนนั้นเห็นแก่ตัวมากๆอันนี้บอกได้เลยนะคะถ้าใครเป็นอย่างนั้นคุณต้องพิจารณาคนเลยว่าคุณเห็นแก่ตัว LifeWave ไม่ได้คุณไม่ได้ไปวิ่งหาไปซื้อหาไปเสาะแสวงหาที่ไหนก็ได้นะ LifeWave วิ่งมาหาคุณที่บ้านวิ่งมาหาคุณถึงที่มีคนมาแนะนำคุณถ้าเขาแนะนำคุณแสดงว่าเราต้องไปแนะนำต่อถูกไหมฮะเพื่อจะได้ให้ขยายให้คนอื่นได้มีโอกาสแค่นั้นเองคุณจะแนะนำ1คน2คนก็ไม่ว่าแต่ขอให้คุณแชร์ นี่คือสัจธรรมในการทำงานและส่งต่อส่งบุญแท้จริง
โอ้ความคิด
บอกว่าไม่สนใจฉันจะใช้คนเดียวไม่สนใจใครไม่ได้คุณได้รับมาคุณต้องส่งต่อไม่งั้นกรรมมันจะตกที่คุณนะ
โอเค โอเคนะครับแต่แล้วพี่จูนหลังจากที่ทำมากี่เดือนแตะล้านครับ
สัปดาห์ที่สองพี่แตะ senior ตอนนั้นน่ะพี่ก็ว่า senior นี่โอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะพี่ขึ้น senior แล้วมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะไปที่ไหน senior senior แค่
ครับ
senior เองนะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไม่หยุดพี่ไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งคืออะไรบางคนนะแนะนำติดตัวถึง30คนนะยังไม่ขึ้นตำแหน่งก็มีเพราะว่าติดตัวอย่างเดียวไม่ได้สร้างคนอื่นก็ไม่ได้สร้างอะไรก็ซื้อติดตัวติดตัวเพิ่งมารู้ตอนหลังแค่นั้นเองแผนพี่ก็ทำไปโดยธรรมชาติอันนี้คือแผนแบบธรรมชาติจริงๆนะฮะแนะนำติดตัวทุกคนก็แนะนำติดตัวมันก็ขึ้นอัตโนมัตินะเดือนที่3พี่ก็น่าจะใกล้หลักล้านนะขึ้น
อืม ครับ
Presidential Director นะฮะพร้อมกับพี่แพรแล้วก็เดือนที่4นะฮะก็อเมริกานะฮะ3คนพี่เลยาพี่อลิซาพี่ทีน่าขึ้น SPD ครับ
นะครับ
ยอดมาแบบแรงมากเลยฮะแรง
ครับถ้าเราจะเห็นได้ว่าตอนที่ว่าพี่จูนเซ็ตโครงสร้างกันเสร็จแล้วพอหลังจากที่ทุกคนทำแล้วโครงสร้างมันก็ดันกันทุกคนในการขึ้นตำแหน่งประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะตอนนั้นเทคนิคในการที่ทำให้พี่จูนเนี่ยนะครับ สามารถขึ้นตำแหน่ง PD ได้อย่างรวดเร็วภายใน ระยะเวลาที่รวดเร็วมากผมว่าน่าจะขึ้นเร็วอันดับน่าจะต้น ต้นของบริษัท LifeWave ประเทศไทยเลย นะต้องบอกงี้ว่าจริงๆก็ตีคู่กันเนาะตีคู่กันอีกท่านหนึ่งนะแต่ว่าก็คือเอาเป็นว่าหนึ่งในผู้ที่ขึ้นได้เร็วที่สุดตอนนั้นใช้เทคนิคอะไรในการทำครับ ตอนนั้นทำอะไรบ้างใช้เทคนิคอะไรบ้าง
ตอนนั้นนะคะสิ่งที่เราทำก็คือออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนั้นโควิดมันค่อนข้างจะแรงจะเยอะนะคะตอนนั้นเราก็ทำออนไลน์จัดประชุมนะคะตั้งแต่เช้ารอบเช้าแล้วก็รอบ11 โมงแล้วก็กลางคืนนะคะวันละ3รอบ
อ๋อเนี่ยตรงนี้สำคัญพี่อยู่นะครับเพราะเราพูดถึงคำว่าออนไลน์ขึ้นมาบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
วันละ 3รอบนี่
LifeWave มันทำออนไลน์ทำยังไงพี่จูนขออธิบายเลยครับพี่
คือออนไลน์นี่คือเราตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะเราจะเป็นกลุ่มของเรากลุ่มเล็กๆหรือเข้ามากลุ่มใหญ่ก็ได้นะคะกลุ่มเล็กๆคุณจำเป็นต้องคุยอย่างน้อยวันละครั้งนะคะกลางคืนก็ได้ตอนเช้าก็ได้รอบไหนก็ได้นะคะ1ครั้งคือออนไลน์สำคัญคือ
ครับ
connect คนในครอบครัวคนในองค์กรของเราเนี่ยว่าใครเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไง feedback เป็นยังไงมันต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอก LifeWave เป็นยังไงแต่ทุกคนตื่นเต้นไงพอใช้ไป1วัน2วัน1อาทิตย์โอ้คนนั้นหายคนนั้น
อืม
อยู่ๆลุกเป็นอัมพฤกษ์นะเดินไม่ได้เกิดลุกขึ้นมามันตื่นเต้นเกิดความตื่นเต้นมันก็ต้องคุยกันทุกวันพอคุยทุกวันกระแสมันได้นะมันจะเป็นอะไรที่ตื่นตัวนะคะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาได้เห็นภาพว่าเอ้ยคนนี้ใช้แล้วคนนี้ได้ใช้แล้วเป็นอย่างนี้คนนี้ได้ใช้ไปแล้วเป็นอย่างนี้เป็นอย่างไรนะคะ
อืม ครับ นะดังนั้นของพี่จูนอันดับแรกนี่ท่านนี้นะทุกท่านฟังเลยนะครับใครอยากประสบความสำเร็จนะครับข้อที่หนึ่งคือมีออนไลน์ทุกวันของพี่จูนเนาะอันนี้คือ connect คนเข้ามาหลังจากนั้นมีกิจกรรมอื่นอีกไหมครับที่พี่จูนทำในช่วงนั้นจนถึงณปัจจุบันเนี่ยครับนอกเหนือจากออนไลน์ที่คุยกันทุกวันแล้ว
ค่ะในช่วงนั้นยังไม่มีในเรื่องของ marketing นะเราไม่ได้ทำ marketing แต่ต่างคนต่างไปคุยนะคะคุยแล้วก็ยกสายทุกคนยกสายคุยกันมีอะไรปรึกษาคุยกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคีย์ตอนนั้นมีปัญหาเรื่อง
ครับ
IPL เรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเราก็ตั้ง เคสของเรานะคะมี
ครับ
ทีมงานที่ช่วยในการคีย์แต่สิ่งสำคัญคือทำ OPP นะคะ OPP เนี่ยอย่างน้อยๆจังหวัดไหนมีคนเราให้คุณเป็นเจ้าภาพเลยฮะจัดงานเลยนะคะตอนนั้นจัดงานเยอะมากนะจัดงานเดือนหนึ่งน่าจะ6รอบ6รอบนะคะที่
อืม
พัทยาทางใต้เนี่ยก็ 2-3 จังหวัดนะที่เราลุยกันไปนะลุยกันไปกับพี่แพร2คนนะบางทีก็ทีมงานข้างล่างเราก็บินไปเสร็จปุ๊บก็เขาเอารถมารับแล้วก็ลุยไปเลยค่ะลุยก่อนที่จะมาจัดประชุม OPP เนี่ยเราก็ไปหาลูกค้าหาแม่ทีมคุยกับทีมงานหัวก่อนแล้วก็ให้เขานัดคนมานะคะ ก็จัดประชุม OPP นี่คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้โหทำไม่หยุดนะฮะอันนี้ที่เราพูดทั้งหมดนี่ก็คือก่อนที่ตัวพี่จูเองจะขึ้น
นะคะ
PD นะฮะแล้วก็หลังจากขึ้น
ค่ะ
PD เนี่ยพี่จูนก็ไม่หยุดนะฮะอันนี้สอดคล้องมากเลยครับพี่จูนครับพอพี่จูนพูดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงพี่พลอยเนาะเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยเหมือนกันเลยคนที่ประสบความสำเร็จคือทำไม่หยุด กัดไม่ปล่อยนะครับแล้วก็ทำ activity แบบเขาเรียกว่าอย่างสม่ำเสมอจริงๆถูกไหมฮะอันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ตัวพี่จูนและองค์กรเติบโตใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะโอเคนะยอดเยี่ยมมากนะจริงๆแล้วเนี่ยมัน simple มากเลยนะพี่จูนเนาะใครทำเยอะกว่าคนนั้นก็สำเร็จมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ
นะ นะครับผมนะแล้วพี่จูนเล็กน้อยนะก่อนที่เราจะเข้าไปถามเรื่องอื่นเนี่ยพี่จูนมีเทคนิคอะไรที่เป็นเทคนิคประจำตัวไหมฮะในการบริหารองค์กรบริหารทีมงานซึ่งแบบนี่เป็นเคล็ดลับวิชาใหม่ฟ้าเลยขอสักเรื่องหนึ่งอะฮะที่จะบอกกับเพื่อนๆนะว่าถ้าเกิดคุณเอาตรงนี้ไปปฏิบัตินะคุณสำเร็จได้เหมือนพี่จูนแน่เคล็ดลับใหม่ฟ้ามีไหมฮะ
เคล็ดลับเหรอคะเคล็ดลับในการทำงานทำทีมนะฮะเราต้อง connect ทุกวัน
ทีมครับ
Connect ทุกวันความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็วางแผนให้เขาประสบความสำเร็จวันนี้เราไม่ต้องมองว่าเฮ้ยเราวางแผนให้คนประสบความสำเร็จนะคะตั้งเป้าหมายให้เขาประสบความสำเร็จนะฮะเรามีใจที่จะให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจแล้วสิ่งนั้นมันจะกลับมาหาเรามหาศาลแล้วให้ความไว้วางใจกับทีมงาน นะฮะแล้วทีมงานก็จะมีความไว้วางใจกับเราในนั่นแหละฮะเหมือนที่เราไว้วางใจ คนที่มาแนะนำเราก็คือพี่สาวพี่เลยาใช่ไหมความไว้วางใจส่วนตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะเราไม่ต้องระวังระแวงนะเหมือนกันเราจะไปทำให้กับทีมเรามีความรู้สึกเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่อย่าระแวงถ้าระแวงเมื่อไหร่เหมือนกับสะดุดเหมือนผงเข้าตานะมันจะสะดุดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ระแวงมันจะไปแบบโอ้โหสว่างไสวโลกนี้เป็นของฉันเลยนี่คือเทคนิคในการทำงานมีแค่นี้เอง
ครับก็คือความไว้วางใจความ trust ซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้พี่ปกติแล้วตัวของพี่จูนเนี่ยดูลงลึกไปกี่ชั้นนะหมายถึงว่าที่พี่จูนลงไปวางแผนเนี่ยลูกหลานเหลนหรือว่าแล้วแต่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง คือทุกคนเราก็ดูแลทุกคนนะคะแต่ดูแลสายงานในตัวเองเนี่ยคือดูตัวเองแล้วก็ ใต้สายงานแล้วดูให้ตัวเองเนี่ยใต้สายงาน1ชั้นหรือ2ชั้นแค่นั้นเองไม่ต้องไปดูเยอะทุกคนดูชั้นที่1ดูที่ชั้นที่2พอแล้วชั้นที่1เนี่ยเราพอรู้จักชั้นที่2ก็คือเพื่อนของเพื่อนนะคะเราชั้นที่3เนี่ยเราไม่รู้จักแล้วเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ทำหน้าที่ไปส่งต่อไป1
ลูก อืม
2 1 2ชั้นและชั้นที่3ก็ไปดู1 2 2คือ2ชั้นก็พอนะคะไม่ต้องไปดู3ชั้น
โอเค นะดังนั้น
แต่เรารับรายได้3ชั้นนะ
นะฮะเทคนิคนะฮะ
แม่ชื่อ
เวลาดูตรงเนี่ยดูไปสองชั้นไล่กันไปเรื่อยๆก็ทำทุกคนได้ดูเหมือนกันหมดโอ้โหยอดเยี่ยมมากพี่จูนนะคราวนี้กลับมาถาม
อะไรรู้ไหมเด็กสมัยพอหมดเออ
คำถามสำคัญ ผมมักจะถามเสมอบอกว่าเอ๊ะตัวพี่จูนเนี่ยคนก็มาชวนทำธุรกิจเยอะนะผมเชื่อว่าระดับซูเปอร์สตาร์ขนาดเนี้ยมีบริษัทมาชวนเนาะแล้วก็ตัวพี่เอจูนเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำในทำไมพี่จูนถึงเลือกบริษัท LifeWave อ่ะ
ไม่แต่ง
อืม
ทำไมถึงเลือกบริษัทคือสิ่งที่เราเลือกบริษัท
ใช่
LifeWave เนี่ยมันมีหลายบริษัทที่เข้ามามากมายนะแต่เรามองว่าวันนี้สิ่งที่เราเลือกอันดับแรกคือ
ใช่ครับ อืม
ง่าย ต้องง่ายก่อนเฮ้ย LifeWave ง่ายไหมคุณจูนบอกง่ายได้ไงง่าย ต้องบอกว่าง่ายก่อน2 นิสต้องเป็นความจำเป็นของมนุษย์ทุกคน ต้องจำเป็นนะสินค้าจำเป็นของ
ว้าว ว้าว
กับมนุษย์ทุกคนถามว่าแผนการตลาดมาอันดับ2แต่แผนการตลาดนี่มีรายได้ให้เราตอบสนองรายได้เราไหมนะฮะที่เมื่อกี้คุณรอนมีรายได้เดือนละ10 ล้านเดือนละ1 ล้านเนี่ยก็คือ30กว่าล้านใช่ไหมฮะอันนี้คือรายได้คุ้มไหมกับการที่เราทุ่มใจทุ่มแรงลงไปเพื่อจะมีรายได้แล้วทำจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
passive นะสิ่งที่มองแค่นั้นเอง1สินค้า2แผนรายได้3เจ้าของบริษัทนะคะ CEO นะคะ CEO เป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ คนที่ดูแลแผนการตลาดเป็นอย่างไรคือดูแค่3องค์ประกอบนะฮะ1สินค้า2แผนการตลาด3 CEO ผู้บริหารนะ
โอเคถามคำถามลึกขึ้นมานิดนึงครับพี่จูนนะไหนๆว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้นำอยู่กันเยอะนะช่วงนี้ในภาวะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยมันตกต่ำเนาะ โอ้โห LifeWave เรารักษายอดเยอะ เนาะ LifeWave เปิดเนี่ยโอ้โหราคาสูงตอนนี้มองไปหาบริษัทอื่นดีกว่าสมัครหลักพันยอดไม่ต้องรักษา นะทำสบายๆชวนคนอย่างเดียว นะถามว่าในมุมนั้นมันเป็นไปได้นะพี่จูนนะมันเป็นไปได้เนาะไหนนะแล้วทำไม แล้วพี่จูนคิดว่ายังไงดีกว่าผมถามเรื่องนี้ นะมีหลายคนบอกว่าเอ้ยไปอย่างนั้นมันง่ายกว่านะมันทำเงินมากกว่านะมันอย่างงู้นอย่างนี้มากกว่านะ ในมุมมองพี่จูนคิดยังไงฮะ
ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าการทำงานบริษัททุกบริษัทมันเป็นคู่แข่งหมดแต่ถามว่าเรามอง LifeWave ยังไง LifeWave คือมีความมั่นคงนะถึงบอกว่าคุณรักษายอด110คะแนนเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะสองเอาง่ายๆเลย X39 1กล่องและสินค้าที่เป็นอื่นๆหนึ่งกล่อง1แพ็คใช่ไหมฮะเราใช้อยู่แล้วเราใช้อยู่แล้วอันนี้คือเป็นเรื่อง
อืม ครับ ครับ
basic เลยถ้าคุณไม่ใช้คุณจะไปทำการตลาดได้อย่างไรนะเรามีรายได้อยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านคุณจะไปซีเรียสอะไรแค่ค่า
อืม ค่านั้น
รักษายอดแค่เดือนละ
ค่ายอด
7-8 พันเดือนแรกแค่ 2,000
ซึ่งคุณใช้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ครับผมอ๋อฮะนะฮะดังนั้น LifeWave คือคำตอบของพี่จูนอย่างแท้จริงนะฮะโอเคครับทุกท่านครับนี่ก็คือเราใช้เวลานะครับในการพูดถึงเส้นทางการเดินทางของตัว Presidential Director ของเราเนี่ยก็คือพี่จูนนะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าในมุมมองผมเนี่ยนะผมคิดแบบนักธุรกิจนะวันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเราแทบจะไม่พูดเรื่องของสินค้ากันเลยเพราะว่าสำหรับผมเคยคุยพี่จูนนะพี่จูนบอกว่าสินค้ามันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วมันไม่ต้องคุยอะไรเยอะมันดีอยู่แล้วมันถูกการพิสูจน์มาเรียบร้อยหมดแล้วแต่สิ่งที่วันนี้เนี่ยเราจะสำเร็จได้มันต้องคิดในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับแล้วคำหนึ่งที่เมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นคำที่ผมชอบมากเลยวันนี้ฉันจะเป็นแค่ product lover ฉันจะใช้อย่างเดียวทุกท่านครับ LifeWave มีคนมาแนะนำท่านเนาะ นะแล้วท่านได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปไหมที่วันนี้เนี่ย ท่านจะเก็บสิ่งที่ดีไว้กับตัวเพราะว่าวันนี้ LifeWave ไม่ได้เปิดขายตามห้างแต่ LifeWave มาหาท่านถึงบ้านแล้วท่านก็ต้องแชร์ต่อไปนะครับแล้วหลังจากแชร์ไปธุรกิจก็เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับพี่จูนครับ นะฮะและ
ถูกต้องค่ะ
นะครับและนี่คือแนวคิดนะครับของตัวของ Presidential Director ของเรานะไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมท่านประสบความสำเร็จทำไมท่านแตะเงินหลักล้านได้ภายในแค่3สัปดาห์นะครับทำไมท่านองค์กรตอนนี้เนี่ยยิ่งใหญ่นะครับเพราะนี่คือความคิดแบบแตกต่างอย่างชัดเจนนะฮะและทั้งหมดนี้ก็คือนะครับในส่วนของตัว ทาง Presidential Director ของเรานะครับพี่จูนของเรานั่นเองแต่นะครับยังไม่ไปไหนพี่จูนนะนี่เขาบอก 50% วันนี้เนี่ยนะฮะทุกคนได้รู้จักพี่จูนมากขึ้นนะครับได้เห็นในเรื่องของแนวความคิดมากขึ้นแล้วอย่างที่บอกมาว่าความรู้อย่างนี้นะครับพี่จูนสามารถไปบรรยายที่ไหนได้หลายๆครั้งนะฮะทั้งส่วนตัวทั้ง on stage นะแต่วันนี้เนี่ยสำหรับท่านที่มาเป็น Business Builder Clinic ในวันนี้อย่างที่ผมบอกคลินิกฮะเราเปิดคำถามนะฮะท่านถามได้ครับถามในที่นี้ท่านใดเขินไม่กล้าเปิดไมค์นะครับส่งข้อความมาได้ครับเราจะเปิดโอกาสให้วันนี้เนี่ยท่านมีโอกาสใกล้ชิดในการสอบถามนะครับ Presidential Director ของเรานะครับถามมุมมองความคิดของท่านครับถามสิ่งที่ท่านอยากรู้ครับนะฮะว่ายังไงบ้างนะครับตอนนี้เปิดโอกาสเลยครับทุกท่านครับ นะมีไหมครับท่านใดเปิดไมค์ได้พูดเลยนะไม่เปิดกล้องก็ได้นะครับไม่ต้องเขินนะครับหรือท่านใดจะฝากเป็นข้อความมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ ตอนนี้ผมอ่านไปที่แชทก่อนนะฮะมีแต่111หัวใจพี่จูนหล่อจังเลย <laughs> นะครับผมโอเคนะฮะ มีไหมครับคำถามครับเรียนเชิญครับ นะฮะเปิดไมค์ถามได้เลยครับ ว้าวมีไหมครับข้อความมาก็ได้นะครับส่งข้อความมาเลยครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีนะฮะไม่ต้องเขินนะครับ เชิญถามมาได้เลยนะครับวันนี้ Presidential Director ของเราอยู่กับเราแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยท่านใดมีความคิดเอ๊ะ ยังไงดีนะงั้นผมถามเป็นคำถามแรกแล้วกันนะพี่จูนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ เนาะมีคำถามมาไหม ฉัน recruit ไม่เก่งอ่ะพูดไม่เก่ง ทำยังไงดีไป recruit คนส่วนใหญ่คนไปชวนก็ ไม่ค่อยสมัครไม่ค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ จูนทำไงฮะ
นี่คุณไม่เก่ง
recruit ไม่เก่งพูดไม่เป็นไม่รู้จะไป recruit ไปชวนคนยังไง
ไม่ได้ยากเลย
ครับ
เรานึกถึงตอนที่ว่า
ครับ
เรานึกถึงตอนที่เรา คนที่เข้ามา recruit เรา มาถามเรามาบอกเราเรามีความรู้สึกยังไง
ครับ
นะคะเราเอาความรู้สึกตรงนั้นแหละไปคุยกับเขา นะคะเราไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ ครับ
หน้าที่ของคุณคือไปบอกเล่าให้เขาฟังว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีนะนะคะแล้วสิ่งที่จะเป็นการันตีคุณไม่ต้องไปการันตีนะเพราะคุณไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้านะคะคุณไม่ต้องการันตีว่าใช้เถอะมันจะดีนะคะคนที่การันตีสินค้าก็คือท่านเดวิดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะไปคุยกับเขาว่าคุณไปศึกษาดูนะให้เขาศึกษาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วก่อนที่เขาจะให้เขาใช้ให้เขาศึกษาจนรู้ก่อนเหมือนเราเนี่ยเฮ้ยเรารู้ก่อนเราอยากใช้เขาเราถึงใช้อย่าไปคะยั้นคะยอเธอใช้ไปเถอะเธอซื้อไปเถอะอย่าไปยัดเยียดเขานะทุกคนถ้าใช้ได้ใช้สินค้าแล้วไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่อยากบอกต่ออย่างถูกต้องนะคะ
นะฮะโอ้เยี่ยมเลยนะมีคำถามมาครับ คนส่วนใหญ่กลัวคำว่าเครือข่าย เรามีวิธีการยังไงบ้างคะคนส่วนใหญ่กลัวคำว่าเครือข่าย
คนส่วนใหญ่กลัวเครือข่ายก็เขาเพราะว่าเขาทำเครือข่ายและไม่ประสบความสำเร็จไงเพราะฉะนั้นคุณตัดเครือข่ายไปเลยเราตัดไปเลยยกเครือข่ายออกจากสมองให้หมด
ผม สตาร์แล้วเอาออกจาก
ครับ
ยกเครือข่ายออกจากสมองให้หมดเรามาเริ่มต้นที่
มียาง
LifeWave
เป็น
LifeWave
ครับ
สตาร์เอาออก
ทำยังไงคุณใช้สินค้า
ไม่ออกนี่ก็คือ
ครับ
คุณใช้สินค้าใช่ไหมคะพอใช้สินค้าแล้วมีหน้าที่แชร์
ทาง เป็นตรัง
แล้วคุณก็เอาคนที่เขาจะทำธุรกิจอยากสำเร็จเหมือนคุณอยากซื้อใช้เหมือนคุณทุกเดือนทุกเดือนก็มาซื้อแพ็กเกจกับเรา นะคะก็แค่นั้นเองเรา ยกเครือข่ายออกไปเลยนะคนส่วนใหญ่
ในเมื่อเขากลัวก็ยกไป
นะ
ใช่ไหมฮะ
ยกไปแต่คนก็กลัวก็อธิบายเขากลัวแต่จริงๆแล้วคนที่เราไปหาน่ะเขาไม่ได้กลัวหรอกคุณนี่แหละเป็นคนกลัวไม่งั้นจะคิดได้ยังไงว่าคนทุกคนกลัวเครือข่ายถ้าคุณไม่กลัวเครือข่ายคุณก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจว่าเครือข่ายมันไม่เลวร้ายอย่างที่คุณคิดเพราะฉะนั้นยกเครือข่ายออกไปซะมันทั้งทำ LifeWave มันไม่ใช่เครือข่ายมันเป็น network มันเป็นการที่บอกบุญบอกแชร์แชร์คนแล้วเราได้ตังค์ จบนะฮะ
ว้าว โอเคนะโอ้นี่ผมชอบคำนี้นะจริงๆคนไม่ได้กลัวเครือข่ายหรอกแต่คุณนะกลัวเครือข่าย นะโอเคนะตรงๆนะมาแล้วเดี๋ยวสักครู่โอ้โหสุดยอดเลยนะคำถามเยอะมากนะมี3คำถามนะฮะคำถามที่1นะครับเทคนิคการชวนคนเข้างาน OPP ทำยังไงให้เขาดึงมางานครับโอ้พี่จูนี่เวลาดึงคนมางานนี้ดึงมาได้เยอะมากเลยนะอันนี้มีคำถามมาเนาะเวลาจะชวนคนมางาน OPP ทำยังไงฮะชวนยังไงฮะ
เราคนที่ไปชวนไปงาน OPP แสดงว่าเราเคยผ่านงาน OPP แล้วเรามั่นใจแล้วเราถึงจะไปชวนเพื่อนถูกไหมฮะแต่ถามว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเขาไม่มามี2กรณีครับ
ใช่ครับ ครับ
1เขาไม่ชอบคุณ
เขาไม่ชอบคุณโอเค ครับ
สองคือไม่มีเวลา
ครับ
นึกออกไหมฮะไม่มีเวลาเขาอาจจะมีงานประจำก็อาจจะมีธุระลูกเต้าเหล่ากออะไรของเขาเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจเครือข่ายมันเป็นงาน connection นะฮะถ้าเรามี connection ที่ดีกับเพื่อนเราที่เราจะเชิญมาแล้วเนี่ยฮะเราไม่ต้องไปเชิญหรอกค่ะแค่เขาถามว่าเฮ้ยวันนี้จะไปไหนไปด้วยเขาจะตามเรามาเองวันนี้ถ้าสมมติว่าเราไปบอกว่าวันนี้เราทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนั้นซึ่งมันสุดยอดมากๆเลยแต่เราเล่าไม่เป็นอะเล่าไม่ได้แต่ถ้าคุณไปวันนี้นะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยเห็นไหมฮะ เราใช้คำพูดแค่นี้แล้วไม่ต้องไปอธิบายว่าโอ้ยมันเป็นสินค้านะเดี๋ยวมันจะช่วยเรื่องเบาหวานความดันนู่นนี่นั่นไปเล่าให้เขาฟังหมดแล้วอ๋ออ๋อเหรอเขาไม่เห็นภาพไงไม่ต้องไปเล่าบอกเราเล่าไม่ได้แต่มีคนมาเล่าให้คุณฟังวันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยได้ความเปลี่ยนแปลงเราไปเจอตัวนี้เราเปลี่ยนชีวิตเลยนะเปลี่ยนตัวเราเองเลยเห็นไหมฮะเล่าอย่างตื่นเต้นแล้วก็ถ้าว่างนะถ้าว่างหรือไม่ว่างต้องเจียดเวลามามันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเลยเห็นไหมพูดยังไงก็ได้ให้เขามานะคะแต่อย่าไปหลอกเข้ามานะ
ครับนะ
หลายคนหลอกเข้ามา
ครับผมนะ เราควรมีระยะเวลาในการเชิญคนมาร่วมงานนานแค่ไหนถึงจะเหมาะสมก่อนจะถึงวันงานคะ ควรจะเชื่อเราพูด
อย่างน้อย อย่างน้อยๆนะคะเรามีรายชื่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะ list รายชื่ออย่างน้อยๆเนี่ยในสต็อกของเราเนี่ยอย่างน้อยต้องมี20คนนะฮะจริงๆแล้วเขาบอกให้ใส่100คนแต่เราก็มี100คนแต่ที่เป็นไฮไลท์เป็นคนที่แบบจริงๆของเราก็คือ20คนแต่20คนเราได้โทรเลยนัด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 พอนัดเสร็จไม่รู้ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยนะ1สัปดาห์มันจะไกลไปใช่ไหมแต่เราบอกเขาล่วงหน้าพออีก3วันโทรไปอีก
ครับ
follow up นะฮะเพราะวันอีกวันหนึ่งสุดท้ายต้อง follow up จริงจังเลยว่าคุณต้องมานะเพราะเราจองพื้นที่แล้วคุณมาหรือไม่มา
อืม
confirm นะต้อง confirm ภายใน2วันหรือ3วันนะเพราะว่าต้องจองเก้าอี้นะเพราะว่ามีจำกัดนะคะไม่ได้มาใครก็มาก็ได้คุณต้องบอกว่ามาหรือไม่มาให้บอก นะคะมันเป็นโอกาสน่าจะมีอีกทีหนึ่งก็เดือนหน้าหรือเดือนไหนเราไม่รู้นะนี่เป็นโอกาสเปลี่ยนชีวิต โอเค
ครับนะฮะคำถามนะฮะอยากทราบว่าความเห็นว่าการเชิญคนไปงาน OPP ในกรุงเทพกับต่างจังหวัดแตกต่างยากแตกต่างกันไหม
เผื่อจะฟังเขาไง
ในความคิดของพี่จูนเนี่ย นะ OPP ชวนคนเนี่ยต่างจังหวัดกับกรุงเทพเนี่ยมันยากต่างกันไหม
ในกรุงเทพเหรอครับในกรุงเทพมันจะมีปัญหาที่ว่าเราชวนใครล่ะ นะฮะแล้วถ้าเราชวนคนในเครือข่าย ถามว่าวันนี้มันไม่ยากในการที่จะชวนเข้ามาในออฟฟิศนะคะเพราะว่าเราก็ชวนเหมือนกันนั่นแหละแต่คนกรุงเทพเนี่ยก็คือมันจะมีตัวเลือกเยอะนะคะตัวเลือกเยอะแต่ถ้าการทำคนกรุงเทพก็อีกกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยการชวนมา OPP อ่ะค่อนข้างจะง่ายเพราะว่าเขาจะมาเพื่อเจอกันแล้วก็พากันมา
อืม ครับดังนั้นในความของพี่จูนเนี่ยจริงๆพี่จูนก็จะยอมรับแหละว่าต่างจังหวัดมันชวนเข้า OPP ได้ง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ
งั้นถามพี่จูนงั้นถามพี่จูนแล้วถ้าเป็นพี่จูนอ่ะสมมติพี่จูนทำตลาดในกรุงเทพอ่ะพี่จูนจะทำยังไง เออ
ทำตลาดในกรุงเทพเหรอคะ
เออ
เราไม่ต้องชวนเข้ามา OPP ในบริษัทนะคะเราทำ House Meeting ฮะไปเจอร้านกาแฟจริงๆของเรามันไม่จำเป็นต้อง เจอกัน OPP หมายถึงว่าเราเป็นผู้นำแล้วเรามีทีมงานเยอะแล้วก็ให้ทีมงานพากันมาทีเดียวหลายๆคนใช่ไหมคะแต่วันนี้ พี่จุนยังไม่ได้ทำที่กรุงเทพนะคะเลยคิดว่าถ้าคนกรุงเทพจะทำยากไหมไม่ได้ยากเลยง่ายกว่า
ครับ
ต่างจังหวัดด้วยซ้ำไปนะคะเพราะคนกรุงเทพเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณแบ่งเวลาได้ไหมทำออนไลน์แล้วเดือนหนึ่งเรามาเจอกันครั้งหนึ่งที่ OPP ที่บริษัทนะคะนัดกันมาครั้งหนึ่งนะคะมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะตอนนี้พี่จุนก็จะเริ่มทำที่กรุงเทพแล้วนะคะถ้าใครจะไปดูรูปแบบการทำงานของทีมงานนะอย่างพี่แพรเนี่ยก็เชิญคนเข้าไปในกรุงเทพทุกวันพุธนะคะวันนี้เราก็จะบุกที่กรุงเทพแล้วนะคะเราป่าล้อมเมืองฮะเอาต่างจังหวัดก่อนตอนนี้เราก็จะมาลุยที่กรุงเทพแล้ว
อืม ขอบคุณสำหรับคำถามนะยอดเยี่ยมมากนะครับคนถามก็เก่งนะแต่ว่าเขาถามนี้แปลว่าเขาต้องการได้ความรู้จริงๆนะฮะถามถัดมาฮะสินค้าเราพี่จูนมีหลากหลายมากเลยเนาะ นะครับ จำเป็นต้องดูว่าตัวไหนเหมาะหรือบอกว่าแค่ตัวหลัก X39 พูดด้วยความตื่นเต้นสำหรับพี่จูนนะพี่จูนว่าควรจะพูดสินค้าหลายตัวหรือว่าเอาง่ายๆคำถามคือควรจะพูดสินค้าหลายตัวหรือว่าควรจะพูดตัวที่เป็นไฮไลท์ของเราคือ X39 เลยในความคิดของพี่จูนตัวไหนอันไหนดีกว่า
ค่ะในความคิดนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องคิดค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เอาสินค้าตัวแรกก็คือ X39 นะ X39 มันควบคุมทั้งหมดนะคะ ดูแลทั้งหมดนะคะระดับเซลล์ทั้งหมดองค์รวมแล้วเขาเรียกองค์รวมนะคะตัวอื่นก็คือเกิดมาก่อนX39 นะเป็นแต่ละตัวไปแต่ละเฉพาะกิจเขาเรียกเฉพาะกิจนะคะในเรื่องของ Ice Wave X39 หรือ ซาเลไนท์นะคะหรืออาราวิดานะคะเพราะฉะนั้นหัวเจาะก็คือต้องให้เขาเข้าใจเรื่อง X39 ก่อนนะพอ X39 เสร็จตัวอื่นนะคะพอเขาใช้ X39 แล้วเดี๋ยวเขาจะรักษายอดหรือซื้อนะ ตัวอื่นเองนะคะตัวอื่นมาเองเราอย่าไปเจาะตัวอื่นนะเราจะไปเจาะตัวอื่นตัวอื่นมันแค่เฉพาะกิจอย่าง Ice Wave เนี่ยเขาแปะเซตไฮแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไฮแล้วแต่ X39 คุณต้องใช้ดูแลไปตลอดนะแล้วก็ดูแลตัวเองไป อย่างน้อยๆถ้าคุณอายุ50คุณต้องใช้ถึง5แพ็คอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวนะครับดังนั้นพี่จูบอกไม่ต้องคิดนะฮะไม่ต้องคิดเลยครับตอนนี้สินค้าที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือ X39 พูดเจาะแค่ X39 เท่านั้นเดี๋ยวตัวอื่นถ้าเกิดเขาใช้เห็นผลแล้วเขาจะไปหาเฉพาะกิจของเขาใช้เองนะครับดังนั้นเน้นนะฮะว่าตอนนี้ขอให้พวกเราโฟกัสที่ X39 เพราะคือ Be a Hero Product ของเรานั่นเองโอเคนะครับมีคำถามไหมครับว่าตอนนี้เรารบกวนเวลาทางพี่จูนเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับโอเคนะฮะโอ้เขาขอบคุณกันมาเต็มเลยนะสำหรับข้อความนะครับขอบคุณพี่จูนมากนะพี่จูนครับสุดท้ายนะฮะตอนนี้เราครบเวลาเราจะครบ1ชั่วโมงแล้วในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์ในทำการทำเครือข่ายนะครับผู้ที่เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดณปัจจุบันของประเทศไทยเรารวมไปถึงกลุ่มที่อยู่เป็น Millionaire Club นะครับถามอยากจะให้พี่จูนฝากนะครับข้อคิดนะครับหรือว่าสิ่งที่ทุกๆคนที่อยากจะประสบความสำเร็จได้เหมือนพี่จูนหรือมากกว่าพี่จูนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องมีในความคิดหรือในหัวแล้วก็การกระทำเขาเขาควรทำอะไรบ้างครับพี่จูนครับ
ค่ะสิ่งสำคัญนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าวันนี้เรามาเจอ lifewave แล้วนะคะเราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้คนที่คิดค้นเนี่ยก็ ได้รับการยอมรับจากอเมริกาซึ่งจากทั่วโลกนะคะเราก็มีหลายประเทศทั่วโลกเพราะเราเจอสิ่งที่ดีแล้วนะสิ่งที่เราจะทำต่อไปที่จะต้องมีต่อไปคือทัศนคติที่ดีแล้วก็บวกกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างตัวเรานะทำงานนะมีทั้งอุปสรรคและปัญหา มีทั้งคนนะทำงานกับคนนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องฝ่าฟันเราจะต้องเข้าใจนะคะถ้าเราเข้าใจคนแล้วมันจะปัญหามันจะเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มีปัญหาสำหรับเราเลยเราจะไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือปัญหานะเราจะไปถามเยอะจะไปคิดเยอะเขารู้แต่ว่าให้แปะก็แปะนะคะสิ่งสำคัญที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะทัศนคติของเรานะคะสำคัญที่สุดนะคะความคิดดีนะคะปฏิบัติดีแต่การที่จะประสบความสำเร็จแล้วไปอย่างถาวรก็คือเป้าหมายนะคะเป้าหมายของคุณคุณต้องการอะไรของเราเองนะคะไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรกับใครเลยนะเป้าหมายที่ใน LifeWave คุณจะต้องทำอะไรแล้วระยะเวลาตุงกำหนดก็คือวางแผนว่าเป้าหมายของคุณคุณจะวางแผนระยะสั้นระยะยาวนะคะสั้นก็คือภายใน1เดือน3เดือน6เดือนและ1ปีนะคะคุณต้องวางแผนเสร็จปุ๊บนะคะแผนของเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ลงมือทำแล้วทำสม่ำเสมอทำตามแผนที่เราวางไว้นะคะเพราะแผน LifeWave เป็นอย่างไรนะเขาให้หาซ้าย3ขวา3เพื่อจะขึ้นตำแหน่ง1เดือนเท่าไหร่3เดือนเท่าไหร่6เดือนเท่าไหร่นะคะคุณจะขึ้นตำแหน่ง manager ภายใน1เดือนนะคุณจะต้องขึ้นตำแหน่ง President เช่นSPD ภายในกี่เดือนคุณต้องวางตำแหน่งว่าเราจะขึ้นตำแหน่งเป้าหมายสูงสุดของเราคือ SPD เนี่ยคุณจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้ววางแผนไปแล้วก็ทำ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 อย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอให้เกิดทักษะพอเกิดทักษะนั่นแหละค่ะเราจะเก่งนั่นเราก็จะเรียกว่าคนเก่งทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะคะ <laughs> พูดอะไรก็ง่ายไปหมดแล้วคุณจะมีความสุขกับการที่ได้ทำอะไรแล้วมันง่ายเพราะเราทำมาแล้วเห็นไหมคะปัญหาเริ่มมาอีกแล้วมาเลยมาเลยมาเลยปฏิเสธแล้วปฏิเสธแล้วปฏิเสธเลยปฏิเสธเลยไม่ได้สนใจนะคะคน10คนเนี่ยปฏิเสธแค่8คนแต่คนที่เอากับเรา2คนสุดยอดไหมฮะเราสำเร็จแล้วทำทุกวันทำบ่อยๆทำเยอะๆแล้วเราจะเจอคนสำเร็จอย่างน้อยๆ100คนสำเร็จ เขาเอากับเรา1คนนั่นก็ถือว่าคุ้มแล้วทำไปเรื่อยๆนะคะเวลาเรายังมีแต่ทุกคนบอกว่าฉันไม่มีเวลาแต่คนจนกับคนรวยที่มีเท่ากันคืออะไรครับ
เวลาครับ
เวลาแต่คนจนกับคนรวยเวลาไปทะเลสาบมีน้ำ1แก้วคนจนมีน้ำ1แก้วฉันไม่มีอะไรเลยทรัพย์สินเงินทองแต่คนรวยไม่มีน้ำเลยสักแก้วมีเงินมีทองฝากธนาคารมีบ้านมีทรัพย์สินเป็นหมื่นหมื่นล้าน วันนี้น้ำสำคัญที่สุดนะคะจะมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นั่นคือชีวิตของคุณก็ขอฝากไว้ค่ะ
ครับผมและที่ทั้งหมดนะครับก็คือ Presidential Director ของเรานะครับกับคุณนะครับพี่จูนของเรานะครับผมต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับขอให้กดหนึ่งนะเข้ามาเป็นการขอบคุณพี่จูนและเป็นกำลังใจให้ในวันนี้นะครับและนะครับวันนี้คือทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของนะครับแบรนด์ Business Builder Clinic นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมกันในการที่จะถ่ายรูปนะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำในวันนี้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมก็ญาตนะครับทุกท่านใครเปิดกล้องได้สะดวกเปิดกล้องนะใครสะดวกเปิดกล้องได้เปิดกล้องเลยนะครับท่านใดสะดวกเปิดกล้องได้เปิดกล้องนะว้าวนะครับเราจะถ่ายรูปพร้อมกันโอ้โหวันนี้แฟนคลับพี่จูนเยอะมากนะครับโอเคนะครับทุกท่านครับนะเปิดกล้องเลยนะครับเราจะถ่ายภาพพร้อมกันนะครับโอ้สวัสดีนะครับพี่หน่อยนะครับโอ้พี่คุณปีนะฮะ นะครับพี่นกนภานะพี่น้อยนะใครเปิดกล้องผมเอ่ยชื่อเลยนะครับโอเคโอ้สุดยอดมากทุกท่านนะครับสุดยอดครับโอเคเราเฟสแรกที่1นะครับวันนี้โอ้โหนะฮะ50ท่านนะครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับเฟสที่1ครับนะฮะ ผมขอนะครับเฟสที่2นะครับใครเปิดกล้องได้เปิดเลยนะครับ1 2 3ครับนะฮะขอเฟสที่3นะวันนี้มี3เพจเลยนะมี3เพจเลยนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ Business Builder Clinic เรานี้นะครับกับ Presidential Director ของเราพี่จูนนะครับและอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ผมเชื่อทุกท่านได้แนวคิดที่สุดยอดได้วิธีการในการที่จะนำไปปฏิบัติเพื่อท่านสำเร็จได้เหมือนพี่จูนและอาจจะสำเร็จได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะครับและอย่าลืมนะครับเรายังมี Business Builder นะครับอีก2ครั้งกับ2สุดยอดวิทยากรเช่นเดียวกันที่เราจะมาดังนั้นนะครับติดตามอย่างใกล้ชิดและเราจะได้พบกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ